ต้องรีบไปเถอะตอนนี้เวลานับถอยหลังเห็นปะเนี่ย
วันนี้เราอยู่ใน map Doors ที่เปลี่ยนไปมาแบบเลโทรสัตว์ประหลาดก็เปลี่ยนไป
รีบปะ
แล้วเราจะเอาชีวิตรอดได้หรือไม่มาติดตามชมกัน
เดี๋ยวพวกนาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นี่มันอย่างกับเกมสุดคลาสสิกนะ แล้วดูเอ้ยใคร
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
หายแล้วหายแล้ว
อะ
ไปที่ใครอ่ะ
ใครอะใส่ชุดประตู
หาย ฉันไงอ้าวอะไรวะเนี่ย
เอ้ยทำไมนายกลายเป็นไอ้เจ้าหนูหัวแหลมมาพี่ไหม
เอ้า เออทำไมทำไมใส่ชุดนี้
<laughs> นายดูเป็น เอฟ ซี อ่ะเอฟซีคนรักดอร์
ฉันมองตัวเองด้วย
เฮ้ยทำไมเอฟ
เอฟซีเหรอ
ซี ชาวดอ
มันสุ่มคนหนึ่งเหรอฉันเป็นชาวดอ
ใช่ โคตรเท่เลย เหมือนว่านายเนี่ยได้เอาแบบว่า เอ่อ ทีวีออกมาจากหัวแล้วนะ นี่คือรูปร่างหน้าตาที่แท้จริงของพี่ไม้สินะ
ความลับถูกเปิดเผย
ดู ฉันยังไม่เคยเห็นหน้าตัวเองเลย
<laughs> แล้วดูดิ
<laughs>
แมปนี้เนี่ยมันต่างจากแมปที่เราเคยเล่นก็คือตัวละครเนี่ยมันจะทำเป็นแบบสุดคลาสสิกเลยนะทุกคนดู
จริง
อุ้ยเจ้า
อุ้ยมันรัดมัน
ด้วย
ฟิกเกอร์กับเจ้า Seeker เนี่ย
คลาสสิกไปหมด
ว้าว
เรา นึกว่า
และไม่รู้นะว่าด้านในมันจะมีอะไรบ้าง นั่นนั่นนายทำวิทยุพังนะเพื่อน
เอาโทษมันเสียงดังอะเราจะปิดเสียงวิทยุมันปิดไม่ได้เพื่อน
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นพวกเรา ลองเข้าไปที่ประตูอันแรกเลยดีกว่าพี่โมดนายหยิบมาแล้วใช่ไหมกุญแจ
ใช่
ลุย
ฮึบ
ขายเลย
อุ๊ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยเขาบอกว่าอีกหกร้อยวินาทีจะมีตัวที่ชื่อว่าดราโก้บ็อกเซอร์ออกมา
รักบล็อกเหรอ หกหกร้อยวิก็ห้าทีใช่ไหมมันต้องหนีหรือเปล่า
มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย อันนี้คืออะไรเหรอหลอดไฟเหรอเนี่ย
หลอดไฟเพื่อนมันคือหลอดไฟเออมันคือหลอดไฟ
ฉันนึกว่าเหรียญ แล้วดูจุ๊บจ้า
ว้าย
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
มันมีตัวปีศออกมาด้วยอะ
โอ้ มันมีปริส
เราเรายังไม่เจอเลยอุ้ยอุ้ยเจอแล้ว
ฮะ
เจอแล้วเลือดหายครึ่งหนึ่งเลย
ฉันว่านะพวกเราต้องรีบไปเถอะตอนนี้เวลานับถอยหลังเห็นปะเนี่ย
ไปดิปะ
ไปไปเปิดประตูเลยเฮ้ย
โอ้
อุ้ย
ไอ้
โหตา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 
อุ้ยอุ้ย
ก้มลงก้มลงก้มลงโอ้โหลูกตาโอ้โห
ปิสปิส
มันเป็น
ปิส
มันเป็นตัวที่แบบว่ามันคือเหมือนดอปกติแค่เป็นเป็นเรโทรเงี้ยเหรอเพื่อน
ใช่มันเป็นแบบไอ้ไอ้ปีสเออฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ คำถามคือ
ไอ้ปุช
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
ลัชลัดลัด
อะไรบางอย่างมา
โอ้
อยู่ในตู้กับพี่ชาโม่
อุ้ยขอโทษนะ ผม
ได้เนี่ยอุ้ยได้
อุ้ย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 
ผมโดน ผมโดนปิสกัดสองทีจะตายเอ้ายังอยู่
มันไปยัง
ยัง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 
อีกเหรอ
มันกลับมาอีกแล้ว
วันนี้แจ้ง
มันไปยังอะ
ยังอยู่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 
มากี่รอบกี่รอบอ่ะ
ทุกคนอยู่ในตู้ไว้โอ้โห
จ้า
มันมาตลอดเวลาเลย
ไปยัง
นี่ยังไม่ทันไร
ยังยังอยู่ยังอยู่
พวกเราเจอเจ้าตัวนี้ดักไว้ซะแล้วอะเจ้ารัสอะ
กี่รอบนะ
เพื่อนเราเราเข้าประตูไม่ได้เราตูดโผล่โอเคออกมาแล้ว
มายัง
โอเคงั้นฉันออกนะ
เฮ้ยเพื่อนเราโดนประตูหนีบอะ
โหพวกนาย มันแบบเป็นอะไรที่มืดมากเลยอะเราไปเจอกันอีกห้องหนึ่งละกัน
มามามา
มา
เราไม่มีไฟฉงไฟฉายอะไรอย่างงี้เหรอ
อ๋อ
เฮ้ย
นี่ดูดิ
พวกนายเรามีความรู้ใหม่
ที่นี่สว่างมาก ว่าไงจ๊ะ
มันบอกว่าชุบไม่ได้
เฮ้ย
ฮะ
ฮะ
นั่นคือความรู้ใหม่อย่างนั้นเหรอ
เออ นี่แหละความรู้ใหม่
มันเกิดไม่ได้เหรอ
เลือดไม่มีแล้วด้วย
โอ้พี่โม่นายไม่ระวังอ่ะ
เฮ้ยเอ้า
ไม่ผมโดนปิสกัดในตู้สองทีเลย แล้วก็ตายเลย
<laughs>
เออเมื่อกี้ผมเกือบตายเพราะโดนปิสเหมือนกัน
ตอนนี้เราเหลือกันแค่นี้แล้วใช่ไหมสี่คนเนี่ย
ใช่พี่โมตายไวเกิน
ใช่ใช่ใช่
มาไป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  มาถึงด่านที่หกแล้ว
มาอีกแล
โอเค
เฮ้ยไฟไฟฟ้ามันพริบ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 
้ว ผมไปตู้หน้าดีกว่า
เราควรเข้าไปแอบไหมจ๊ะเอ้ยแล้วเราอยู่ด้วยกันได้เหรอจุ๊บแจง
เอาเลย ได้ได้
มันอยู่ด้วยกันได้เมื่อกี้อยู่กับจุ๊บแจงมา
โคตรเท่
เฮ้ยมันมาจริง
โอ้ยตัวสีดำปีเลย
ปิสใครอ่ะ
ไม่ดับหมดเลย
อุ้ยผมโดนปิดกัดอีกแล้วหาปิดไม่เจอ
เมื่อกี้ตัวสีดำเราออกได้
เฮ้ยมีอายอีกโอ้ตาย
โอ้ยโอ้ยโอ้โห
โอ้ย โอ้โห
หันข้างไว้หันข้างหันข้าง
โอ้โห
โอ้
อ้าพี่กิตตาย
มันเดือดจังอะ
หันข้างแล้ว
โอ้โห
โอ้พี่กิตทำไมพี่กิตเป็นอย่างนั้นล่ะ
มันเดือด มันเดือดมากเลย
โอ้โห ที่นี่มันเถื่อนจริงๆ เพื่อนเอ๋ย
ตายด้วยเลย
ห้องแปดก็เจอไอ้สีแดงโอ้โหโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
มันเกินไปไหมอะเพื่อน
พวกเรา พวกเราเราต้องถอยหลังนะถอยหลังเข้าจุ๊บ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 โอ้โหเห็นเห็นขอบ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 ลูกตา
มามามา
ชีวิตจะไม่ได้เงยหน้าแล้วใช่ไหม
จริง
ไม่ได้เงยหน้าไม่เท่าไหร่หรอกฉันได้เลือดหายไปครึ่งนึงแล้วเนี่ย
แต่คือครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
โอ้ฉันตายแล้ว ฉันตายแล้วกัตกิจอะใช่ไหม
ใช่ผมตายแล้ว
เออ ไม่เป็นไรเรามาที่ด่านที่สิบแล้วตอนนี้พวกเราจะหาทางชุบชีวิตพวกนายขึ้นมาให้ได้นะ
ครับ
เฮ้ยมาอีกแล้วอายอายอายเปล่า
นี่อะไรอ่ะ
แสบตาหรือ
อาย
ไม่ใช่อ่ะแสงมันแสบตา
เปล่า
อายอยู่หลังประตูอาย
ก้มหน้าก้ม
แสงแดด
ประตู
หลังประตู
หน้า
มันแยงตา
ก่อนเลย
อายหลังประตู
อุ้ยมันอยู่ข้างหลัง ไปแล้วจุ๊บแจ๊กอุ้ย
เออ อุ้ยห้องอะไรอ่ะ
เฮ้ย
นี่
อ๋อห้อง
อะไรวะ
อะไรอ่ะ
วิ่งป่ะ
เฮ้เฮ้เฮ้
ห้องวิ่งป่ะอุ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะเข้าข้าง
ไอ้เจ้าสีกลม
เอ้า เอาโดนอะไรตายเอ้า
เรา
โดนพื้นโดนพื้นแดงตาย
แก ตลอดอุ้ย
เอาพื้น
เอือ
<laughs>
ทุกคนตายหมดเลยเพื่อน
วิ่งไม่ทัน
ทุกคนตายหมดแล้ว
ไม่ตายเธอเหลือแค่ฉันเหรอเนี่ย
ใช่
เราห้ามโดนสีแดงใช่ไหมอะจึ๊บ
ครับ โอ้
อะจึ๊บในฐานะที่ฉันคือเทพแห่งออบบี้ฉันต้องหลบไม่ได้อะจึ๊บ
อ๋อ คือต้องห้ามโดนพื้นแดงๆด้วยเหรอ
ใช่
โอ้โห
ดูเหมือนว่าเจ้านี่เนี่ยมันจะไล่เราผ่านทางเอ่อ การไถออกมา
เฮ้ยมันเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วอุ้ย
ใช่ ถ้ามันสีแดงคือมันไถ
เฮ้
สล็อต
แบบนี้ก็ได้เหรอดูไม่ลงทุนยังไงไม่รู้
ไปเลยไปเลยไปเลย
ก็นี่ไงมันคือดอเก่าไงเล่า
ฉันว่าไปตอนนี้ไม่น่ารอดนะพี่กินรอดเหรอ
ไม่ไม่รอดผมตายไปแล้วไง
เฮ้ยแป้งแป้ง
อ่า
อู้
พี่กิ
เขามีขากลับ
ต
เออ พอนายบอกไม่รอดปุ๊บนายตายเลย
ฉันเชื่อพี่กิตนะ
ถ้าบอกแล้วไม่รอด ไปเลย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 
ว่าแต่ไอเอ่อดราโก้บล็อกเซอร์นี่มันคือตัวอะไรกันอะทุกคนรู้หรือเปล่า
มันเป็นหัว
นายอยากรู้เหรอ
มังเป็นมังกรหรือเปล่า
เออแต่ดราโก้ก็น่าจะเป็นมังกรแหละมั้งตอนนี้
ปิสปิสอืมปิส
พวกเราเนี่ยมีเวลาไม่มากแล้วเราต้องรีบหาทางไปเฮ้ยใครเจอกุญแจบ้างเราต้องการกุญแจครับ
กุญแจกุญแจมีมีมี
ทำไมมีเปล่า
เร็ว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 
เอามาเลยเอามาเลยโห
ผมมีผมมี
ไปเลยไปเลย
แล้วด่านเมื่อกี้คือลูกตาเยอะมากนะมีประมาณห้าประตูมีลูกตาแล้วสี่อ่ะ
ปิดอีกแล้วปิดปิดอืมเออ
ใช่
โอ้โ
อ้วนเนี่ย
เจอกุญแจแล้วครับ
ห เปิดเลยพี่โมโอ้
ขายแล้วอุ้ยโอ้โ
เฮ้ยโห
มา
ห
โหมันเล่นอย่าง
ลูกตาเต็มหน้าเลย
แม่งอยู่ตรงห้องเลย
มันเล่นอย่างนี้เลยเหรอ
นี่เรายังไม่เคยผ่านประตูที่สิบเลยนะเพื่อน ฮะมันมันจะเป็นอะไรที่มันยากอะไรขนาดนั้น
อุ้ยอีกแล้วอีกแล้วอีกแล้ว
นี่ตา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 
โอ้โห
มีกุญแจ
ตาจ้องตาครับตาจ้องตาเปิดประตูแล้ว
ตาอีกแล้ว อุ้ย
ชีวิตนี่จะไม่เคยจะไม่ได้เงยหน้าใช่ไหม
เฮ้ยแป๊บนะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตู้ตู้
ไป
กระพริบ
ตู้ตู้
ไปเข้าตู้เข้าตู้เข้าตู้
เข้าตู้ฮะหาตู้เลยเมื่อกี้มีไฟกระพริบ
โอ้ย
ฉันคิดว่าไม่รัชก็น่าจะเป็นแอมบูสนะ
ตัวอะไรตัวอะไร
เออสีอะไรสีอะไรคอยบอกเพื่อนด้วย
โอ้สีด
ดำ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 
สีดำสีดำ
สีดำสีดำสีดำ
ไป
โหจะจะบอกว่าเมื่อกี้คือ
เฮ้ยตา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 
แย่มากอ่ะ
เฮ้ยมีลูกตาครับ
ตา
ไอไอปิสมันแบบมันเกิดขึ้นในทิศที่ลูกตามันอยู่อ่ะ
ำใช่ดิ
ถูกต้องอะดิ
อย่างแย่อะ
เฮ้ยนี่ห้องสีฟ้าคืออะไรอ่ะโอ้ยห้องตะกี้ไง
เฮ้ย ฉันก็ไม่แน่ใจ
ห้องตะกี้
มันดูแสงสว่างวาบวาบ
เราเปิดเลยนะ
เปิดเลย
อุ้ย
นี่ไง
โอเค
ว้ายเร็วๆเป็นเพื่อนวิ่งมา
ไม่ใช่ว่าเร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 าแอบก่อนไหมเพื่อนพี่ไม้พี่ไม้ออกมาก่อนดีกว่า
ผมแอบแล้ว
โอเคเมื่อกี้ปิสพอดี
ดูมันดิ โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหว้า
โอ้โห
เฮ้
อืม
พวกแกตายพี่ไม้ตอนนี้แหละพวกเราไป
อู้
ไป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 
ไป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 
วู้ มันปิสมาอีกแล้ว
โอ้เดินธรรมดายังยังยากยังมีปิดอีกเหรอ
อุ้ย
ครับ พวกนายห้ามเหยียบเส้นสีแดงนะเฟลย
โอเค
ไปเลยเหรอ
อย่า
ยังยัง
ยังยัง
ไม่ไป
ยังยังยังรอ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 
ยัง
รอให้มันเงื้อไปก่อน
มันมายังจุ๊บแจง
มันมาแล้วมันมาแล้วแดงแล้วแดงแล้ว
มันมาแล้ว
มาแล้ว
ฉันจะฆ่าแกด้วยสีแดง นี่มันไม่ลงทุนอ่ะ
มัน
ฉันว่ามันมันดูไม่ลงทุนอ่ะฉันได้ยินเสียงพี่โม่ที่หายไปอ่ะ
ผมไป ผมไปทันไหม
อย่าบอกนะว่าเขาตายไปแล้วอ่ะ
ยังยังยัง
ยังอยู่ใช่ไหม
ทันเหรอ
ฉันไม่ไปนะฉันรอมันไปก่อนนี่
ยังอยู่ยังอยู่ อุ้ย
เฮ้ย
เอ้า
ฉัน
ฉัน
คุณ
ฉันโดนเหลือบแล้ว
บอกแล้วว่าฉันรอมันไปก่อน
ผมผมไม่น่าตามสล็อตไปเลย
ไปเลย
ไปไปไป
ไป
เรา
อย่า
ไปอันเดียว
โลภไปอันต่อไหม
บังเดี๋ยวชนสีแดง
เราไม่โลภนะ
อย่าโลภร้องอย่าโลภ
เฮ้ย
ไปต่อได้ไป
เอ้
มีสล็อต
ต่อได้
ยมันมีคนโลภมีคนโลภอยู่
มีคนโลภอ่ะมีคนโลภไปนู่นแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
มีคนโลภอยู่
เฮ้ยแต่เขาโลภได้เฮ้ยเราอย่าพึ่งเราอย่าพึ่งเราอย่าพึ่ง
เฮ้ย บอกแล้ว
เราเราอย่าเลียนแบบดีกว่า
น้องๆอย่าเลียนแบบ
<laughs>
เออมันมาแล้ว
แหมหาปิดไม่เจอ
เรามันกลับก่อนแล้วเราค่อยไปอันนี้มันไวไม่ทัน ไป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 
โอเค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  ไปต่อไปต่อฮึบ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
ฮึบ
เฮ้ย
โอ้ยระวังทางแบบนี้สิแคบจุ๊บ
อืม รอแจงรอ
จุ๊บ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 
ระวังเหยียบเส้นระวังเหยียบเส้นพี่ไหม
มาแล้วมาแล้วฉันดูต้นทางให้ฉันดูต้นทางให้
เฮ้ยผม
แอบแล้ว
ทุกคนยังมาต่อได้ครับยังมาต่อได้ครับเฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกลับ
มาทัน ไม่
ไม่ไป
ใครจะไป
ไปกลับไป
แล้ว
ใครจะไปอ่ะ
โอ้พี่กิต นายนี่มันฮ่า
เราเสี่ยงดวงอะ
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้ปิส จะบอกว่าทางที่มันไปนี่มันกลับเร็วมากทุกคนต้องรอให้มันกลับไปก่อนมันถึงจุดเริ่มต้นแล้วฉันคิดว่ามันน่าจะโอเค ไปไปไป
ระวังเหยียบระวังเหยียบ
โอ้โหเอาตรงๆนะ
ผมตายตรงนี้
ไอ้เส้นแดงเนี่ยเป็นอะไรที่
อู้
น่ากลัว
ระวัง
โอ้โห
เป็นไร
โดนหนึ่งปิส
ฉันโดนนิดนึงอะ
เฮ้ย
ฉันโดนนิดนึง
ผมไปรอนะผมไปรอนะ
ไปเลยไปเลยพี่กิตไปไปพวกเรา
เลือดลดเยอะไหม นายจะไปเหรอ
ไม่เยอะไม่เยอะโดนโดนนิดหน่อยนิดหน่อยเออ
ฉันตายแน่ ฉันว่าฉันตายแน่เลยว่ะ
วู้
ลาก่อนนะเพื่อน
เหมือนกันออกมา
ไม่ตาย
สู้ๆ
ช้า
จุ๊บแจงไม่มีทางตาย พวกเราจะรออยู่ที่ทางช้างเผือก
อุ้ยโอ้
ที่พี่กิต
โอ้ยเกือบ
ว้า
ไม้ไม้
เกือบ
โอ้ยโอ้ย
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้
ไม้ไม้กลับมาก่อนไหม
จะขึ้นไป
ของ
รอให้มัน
ดู
จริงน่ากลัว
มาก่อนรอให้มันฝั่งนี้
จะขึ้นไปดูเพื่อนนะ
อย่าดูอย่าดู โอ้ย
โอ้จะขึ้นไปดูเพื่อน
ดูได้ดูได้
ไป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 
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ พวกนาย เป็นไงบ้างเส้นทาง
มาแล้วมาแล้ว
โอ้ยโดนลาวา
โอเค
ฉันโดนปิดระหว่างวิ่งมาโอ้โหไอ้ปิ๊ด
แล้วเราวิ่ง
เราผ่านแล้วเราผ่านแล้ว
ห้องสิบสี่
ถือว่าพวกนายทำคะแนนได้ดี
โอเคจะว่างั้นก็ได้
ห้องที่สิบสี่ ห้องนี้มีแต่ความสนุก
โอ้โห
เฮ้ยสนุกมาก
โอ้ยไม่ไม่ไม่ค่อยสนุก
ผมขอตู้หน้าผมขอตู้หน้า
มั้ง ฉันเข้าแหละ
ผมตู้หลัง
ผมตู้นี้
ฉันตู้ไหนก็ได้ที่มันรอดอ่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอะไรลุ้น
ลัชแลม
อุ๊ยปิด
มันมาจริงหรือเปล่าเนี่ยไฟอาจกระพริบเฉยๆก็ได้นะ
บูทนะ เฮ้ยมาแล้ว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 
มาแล้ว
ดำไหมดำไหม
เฮ้ย
โอ้ยเจ้ารัช โอเคไปได้ทุกคนสีดำสีดำ
โอเค
ทุกคน
เฮ้ยมันปิส
ผมอ่ะ
เฮ้ยตา
อุ้ยตุ๊กตา
อ่า
ไอ้โอ้โหโดนไปครึ่ง
โอ้ยเจ็บ
กุญแจกุญแจกุญแจ
หลอด
มาแล้วได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เราต้องการกุญแจ ให้ตายเถอะ
อ้าตายอีก
มาอีกแล้วตายอีกแล้ว
อุ้ย
โอ้ยปิด
นี่มันบ้าอะไรกันเนี่ยมันจะให้พวกเราตายอย่างเดียวเลยอย่างนั้นเหรอ
ตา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 อีกตาอีกตาอีก
ตาตาตา
อืม ก้มหน้ารัวๆทุกคนก้มหน้ารัวๆไปที่ห้องสิบแปด
ไปไป
โอ้โห
อุ้ยอุ้ยกระพริบ
อุ้ย
กระพริบแต่ตู้เยอะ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 
ไฟกระพริบ
เข้าได้ครับ
เข้าไปแอบสวัสดีจุ๊บแจง
สวัสดี
สวัสดีสามคนตรงเนี้ย
โอ้แล้ว นี่โทษทีนะตู้ที่สามคนฉันว่ามันมันเยอะเกินไปหน่อยไหมอะ
โคตรโคตรแน่นอะ ไปต่อ
ความอึดอัดใจที่ฉันมีอะ
โอเค ออกออกออกอึดอึดอัด
โคตรแย่
ยี่สิบแล้ววันเลย
เย้เฮ้ยเหลืออีกแค่สองร้อยเจ็ดสิบวิเท่านั้นไอ้ไอ้ดราโก้บ็อกเซอร์มันจะมา
เฮ้ยตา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  ผมโดนปิด
พวกนายคิดบ้างหรือเปล่าว่าตัวนั้นอาจจะอาจจะมากินพวกนายก็ได้นะ
อุ้ย อะไรอ่ะ
เฮ้ นี่นี่คือ
อะไรอ่ะ
ห้องสมุด
อุ้ย
เราต้องทำอะไรอ่ะ
แล้วประเด็นคือเราต้อง
ฉันไม่รู้ฉันก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันน่ะ
เหยียบสีอะไรอ่ะเราเหยียบสีอะไร
งั้นผมเสียบเหลือง
สีอะไร
เฮ้ย
เฮ้ยตามพี่กิตไปตามพี่กิตไป
โอเค
เหลืองไปด้วย
เฮ้ หรือว่ามันแค่ให้เรา obby เฉยๆไปทุกคนทีละคน
แล้วไปยังไงที่เหลือข้างนี้ไปไงอ่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
ไม่รู้ฉันก็เพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเนี่ยอึ๊บ
ลงมานี้ดีกว่า
อึ๊บ อึ๊บ
ฮึบ
ปิดโอ้ย
แต่ว่าเรายังไม่เจอเจ้า Seeker หรือว่าเจ้า Flicker เลยนะเฮ้ย
เฮ้ยระวังนะจุ๊บแจง
Seeker เราเจอแล้ว
อย่าเพิ่งมาเลย มีสีแดงๆด้วยระวังเหยียบนะ
เรายังไม่เคยเจอเจ้า Flicker เลยอ่ะมันไปไหนแล้ววะ
มันอาจจะอยู่ชั้นสุดท้ายหรือเปล่า
ไม่รู้โหแล้วมีสีแดง
ใช่ระวังระวัง
ลำพังแค่ obby อย่างเดียวฉันก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว
ออบ
เฮ้ยแบบเฮ้ย
ออบบี้ไม่
เฮ้ย
ขออย่างเดียว
พอ เจอ
ขอ
เรา
ผมห้ามโดน
อย่างเดียว
ตายเราจะไม่มีชีวิตรอดต่อไปนะเพื่อน
จริงผมโดนครั้งเดียวก็ไม่ได้โอ้ยปิดมาเลยตอน
ระวัง
กำลังบอกว่าขออย่างเดียวปิดอย่ามาตอนนี้มันไงมาจริงด้วย
พวกนายต้องใจร่มๆ
เฮ้ย
ไปพี่ไม้ไป
อุ้ย
ยังดีนะมันมีสีแดงให้น้อยนิดอะ
อุ้ย
เอาจุ๊บแจง
พี่โม อะไรจุ๊บแจง
ไม่เป็นไร
เดินใหม่
เจ๊ตก
โอ
เดินใหม่
้
โหไกลด้วยนะ
โอ้
ไม่นะฉันจะไม่มีวันเป็นแบบจุ๊บแจงเด็ดขาดฉันจะไม่เอาตัวจุ๊บแจงเป็นเยี่ยงอย่าง
ว่าไอ้ปิ๊ดมันทำอ่ะ
เฮ้ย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 ปิดมา
เอ่อ
เฮ้ฉันจะทำให้แกเสียหลัก
โอ้จะถึงอยู่แล้วเชียวไอ้ปิ๊ด
จะบอกว่าผมเนี่ยถ้าโดนอีกปิสเดียวนะ
ยุ่งกับฉัน ทำไมจ๊ะ
อ่ารอล็อบบี้เลย
ก็ปิดตายไง
ทำไมมันมีเพลงอะไรวะ
มีเพลงเพื่อนมันมีเพลงข้างหน้าห้องอ่ะ
มันนึงรอฉันด้วย
อย่าบอกนะว่าไอ้เจ้า Flicker มันรอเราอยู่ข้างในอะ
อาจจะเป็นอย่างนั้นนะ
หรือตัวดี
ไม่
มันอาจจะเต้น
นั่นเด็
เอานะ
รอเราไง
หรือตัวพ่อค้าหรือเปล่าพ่อพ่อค้าหรือเปล่า
เฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยพ่อค้าเออพ่อค้า
เฮ้ยเสียงแรปแรปฉันว่าพ่อค้าปลาหมึกนะ
เฮ้ยปิดปิด
อืม
โย่โย่
เฮ้ยปิด
เฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนผ่านด่านมาแล้วนะ
มาแล้ว ไอ้ปิ๊ด
จุ๊บแจงมาจุ๊บแจง ตอนนี้ทุกคนเหลือเลือดกันเท่าไหร่จ๊ะ
เหลือไม่
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหม
เหลือ
อ่าอ่าเหลือ
อ่า
ปิดเดียว
ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ไม่ถึง
ผมเหลือ ผมผมเหลือห้าครับ
ห้า
ห้าสิบเหรอ
<chuckles>
ห้า
ห้า
อ๋อห้า
เปอร์
เปอร์เซ็นต์
ห้าขีด
ห้าห้ามิลไป
เปิดแล้วนะ
ผมเหลือหนึ่งปิสแล้วก็ตายเลยเอามาอีกแล้ว
มาเปิดเลย
วิ
เย้พ่อค้า
อ้าวเขาบอกว่าอะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
เดี๋ยวนะเขาบอกว่ามันไม่มีอะไรจะขายแล้วอะเจ้าเจฟ
ไม่มีอะไรขายเลย อื้อหือ
เอาไงดีอะถ้าไม่มีอะไรจะขายแบบนี้เราก็ต้องไปต่อ
ไปต่ออย่างเดียวฮะ
เอา
สินะ
เฮ้ยเก้าสิบเก้าวิแล้วนะไอ้นั่น
เอา
เอาไปกิน
จะมา
เอาปิดฆ่าผม
อ้าว
<laughs> ไม่นะ นี่มันลางร้ายชัดๆอยู่ดีๆพี่กิตก็ตายเพราะปีส
ทุกคน ไม่ถึงหนึ่งร้อยวิแล้วนะไอ้ไอ้นั่นจะมาน่ะไอ้บล็อกเกอร์อุ้ย
ใช่ใช่ใช่เราต้องรีบเอ้ยเอ้ยลูกตา
โอ้โห
เฮ้ยนี่เข้าตู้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 
รีบเข้าตู้ด้วยรีบเข้าตู้
เฮ้ยศูนย์วิ ตัวอะไรมา
เฮ้ย
เฮ้ย
ตู้อะไรมา
เจ้าดาโก้บ็อกเซอร์มาแล้ว
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
มันอยู่บนหัวมันหัวหัวหัวใครอ่ะ
อุ้ย
อุ๊ยมันอยู่หน้าตู้
วิ่ง
จุ๊บแจงอยู่หน้าตู้จุ๊บแจงอ่ะ
ฮะ
มันอยู่หน้าตู้จุ๊บแจงเต็มเลย
พี่โมวิ่ง
โอ้ฉันเห็นแล้วอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ไม่มีกุญแจครับผม
พี่โมหาโอ้โห
ต้องหากุญแจ
โอ้โหเต็มเต็มไปหมดเลยมีเป็นล้านตัวอุ้ย
ไหนอ่ะ อุ้ย
มังกรน่ะ
อุ้ย อุ้ยพี่โมตอนนี้แหละมันกำลังมันกำลังล่อจุ๊บแจงอยู่พี่โมต้องหากุญแจ
เฮ้ย
เอานายไปเลย
มีคนตายอยู่ในตู้ด้วย
เดี๋ยวฉันรอเอง
นั่นพี่โม นายต้องรอด
เจอแล้ว
ไปไป
เจอเจอกุญแจแล้ว
ไป
อุ้ยติด อุ้ยอุ้ยเอ้า
เอาโดนกัดเอาทั้งหมดโดนกัด
เอ อ
เอือ
จุ๊บแจงเหลือแค่เธอแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวจุ๊บแจงโอลลี่
ถามจริง
ไปจุ๊บแจงออกไป
อ่า
เอ๋
ออกมาเป็นสิบเลยอ่ะ จุ๊บแจงกุญแจ
กุญแจ
ไหนอะ
กุญแจอยู่ในโต๊ะ
อยู่ที่ชา
อยู่ตรงศพ
อยู่เก๊ะ
โม่แต่ชาโม่มันตาย
ผม ตรงศพผม
อยู่ข้างหลังตรงศพพี่โม
โอ้ยสล็อตลองลองเลื่อนเลื่อนออกไปดูข้างนอกโอ้ไม่ทันละ
โอ้
โอ้โ
โอ้โห
โห
ห
โอ
มอบเลยดีก้ว่า
คือจะบอกว่า
เป็นล้านตัว
ก่อนอะไรอ่ะ
คือที่ผมเห็นตะเกียคือมันจะเกิดเรื่อยๆครับเกิดแบบเรื่อยๆเลยเกิดเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มห้อง
แสดงว่าทุกห้องที่พวกเราไปมันจะมีไอ้ตัวนี้วิ่งตามจนกว่าจะถึงประตูทางออกเหรอ
ใช่
โทรได้นะ
เอาชีวิตรอดจากปิส
เก้าสิบกว่าวิ
ตอนนี้รัชมาแล้วมาเหลืออีกเก้าสิบวิก่อนที่ไอ้ไอ้ตัวประหลาดจะงอกออกมาเป็นล้านล้านตัว
ไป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  แต่พี่ก้มหน้าไว้เลยนะเดี๋ยวแจงมองให้ว่ามันมีตาไหม
กับด่านที่สามสิบเจ็ดครับ
สามปะ
ตอนนี้ไปด่านที่สามสิบแปดอย่างง่ายดายพี่โม่เจอไฟแช็กฮะ
เย้
มาถึงด่านบ้านแล้วรู้สึกว่าวันนี้บ้านจะดูครึ้มๆนะทุกคนว่าไหม
ผมไม่ดูแรงนานผมจะวิ่ง
เราต้องจบเกมนี้ให้ได้พี่โม่ลุย
จะได้เหรอ
ฉันมีอ่ะล็อกพิกอันหนึ่ง
จะได้เหรอ
ส่วนเออพวกนายมีอะไรได้ดิจะไม่ได้ได้ไง
ฉัน
ในเมื่อเราก้ม
ฉันมี
ฉันมีศพ
หน้าอยู่ตลอดเวลา
ฉันตาย
ฉันมีวิญญาณ
ไม่ต้องกังวลใจจุ๊บแจงพวกเราจะสู้แทนเธอเอง
อ๋อคนตายไม่กังวลใจเลยเพราะว่าโล่งใจแล้วตอนเนี้ย
ใช่สบายใจ
อืม
ฮึบ
โอเคพวกนายสองนาทีผ่านนี้ให้ได้นะ
ฮึบ ถ้าเราผ่านได้แล้วเราวิ่งไปเราจะไม่โดนมังกรเอ่อเขมือบ
มันคือมังกรใช่ไหม
มันเป็นมังกรใช่ไหมแต่หน้าตามันอุบาทมาก
อืม
ใช่มันเป็นเหมือนหมาในอ่ะ
มันเหมือนลิกเกอร์มากกว่า
<laughs> หมานอกได้ไหมอะ
ไม่ได้
โอเคเราไปต่อฮะ เอาล่ะจังหวะนี้
อืม
ยังไม่มีวี่แววของสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เป็นล้านตัว กำลังจะออกมานะ
อุ้ยอุ้ยปิส
เราเหลือเวลาอยู่ประมาณเกือบสองนาทีกว่า พี่พี่กิต
ปิส
ฮะ
นายอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หลังนายไง
ข้างหลังไง
โอเคโอเคพี่กิตนำไปก่อนเลย
ไป เอา
ไอไอโดดไอโดดย้อยนี่โดดไงอ่ะ
ใช้วิธีการโดดย้อยดิที่เราฝึกฝนกันมา
เออพี่โมสวย
โอ้
เฮ้ยฉันกลัว ฮึบ
เออสวย
อุ้ยอุ้ย อ
ฮึบ
ื
นี่เทคนิคการโดดย้อย
ม ทำโอ้โห
โอเคนายเดี๋ยว
อ่ะ
โอ้โห
อะไรหรอพี่โม่เกิดอะไรขึ้นโอ้ว้าวตกลงไปในชีวิตหาไม่เลยนะฉันบอกเลย
โอ้โห มันมันมีกล่องนี่นายดันกล่องนี่นายดันกล่องนี่นายมันเหมือนกล่องมันดันได้
เออเออเออเราดันดันกล่อง
โอ้โหสีเหลืองไม่ใช่
เอ้ยเหลืองไม่ใช่เหลืองไม่ใช
เฮ้ยเหลืองไม่ใช่
่
โอเค
โอเค
สีฟ้าฟ้า
ไอ้ฟ้าฟ้า
สีฟ้า
ฟ้าฟ้า
ฟ้าไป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 
โอเค
โอ้ ไม่บอกไม่บอกให้
ว้าว
มาเทคนิคพิเศษ
ดันกล่องนี่กระโดดลงไปนะ
อืม
เทคนิคพิเศษของนักออบบี้ตัวยง
โอ้โหโคตรไกล
โอ้โหมาตุ่มแดงทั่วทั่วทุกสารทิศ
เหลือสี่สิบสี่วิ
ถ้าฉันตายไปแล้วก็ฉันบอกเลยว่าฉันจะไม่ยอมขึ้นมาอีกแล้วนะ ฉันรออยู่ตรงนี้เลยได้ไหม
ไม่ได้
ฮึบ ไปพี่โม
เจ๋
เฮ้ยปิด
ไป
เวอร์
ปิดปิดมาปิดมาปิดปิดปิด อืม
ไอ้ฉันก็มี รอดจะไม่รอดพี่กิตแค่เหลือพี่กิตรอดคนเดียว
ตั้งแต่อุ้ยอุ้ย
พี่โมตาย
เอ้า
อ้าวพี่โม
แล้ว
เอา
ไม่คือจะบอกว่าตั้งแต่เดินไอ้บนไม้นี่ผมโดนไปสี่ปิ๊บ
เฮ้ย
อ้าว
พี่กิตไปต่อเลยพี่กิตไปต่อ
อีวารีบไปเพราะว่ามันมาแล้ว
กิตไหวไหม
อีวาปิ่มมากวิ่งได้ปิ่มมาก
มาสู้มันกำลังมาและฉันอยู่ข้างล่าง ฉันจะตายอ้อมันมาแล้ว
อ้า
ไม่ผ่าน
ผมมาแล้ว
พี่กิตผ่านแล้วพี่กิตผ่านแล้วพี่กิตผ่านแล้วเหรอ
โอ้ผ่านแล้ว ผ่านผ่านผ่าน
แล้วฉันอะ
เราสู้นายสู้ๆนะ
ฉันต้องเผชิญหน้ากับเอ่อ
เฮ้ยสล็อต
ว่าไงจ๊ะ
นายหัวแหลมนายหัวแหลมนายผ่านอยู่แล้ว
อ้า
<laughs>
ฉันโดนมันหล่นใส่หัวฉันเลย
มันมีสี่สิบห้าชั้นใช่ไหมสี่สิบชั้นเหรอ
โอ้พี่กีดพี่กีดไปดูไปดูหน่อยว่ามันมันเยอะขนาดไหนพวกนั้นอะ
สี่สิบสามชั้น
ฮะ
ว้า
จะเดินกลับไปเหรอ
ว
เดินไปดูเดินไปดูดิ
เดี๋ยวไปดูได้เดี๋ยวไปดูได้นายเป็นผู้ชนะแล้ว ว้าวและแล้วพวกเราก็สามารถหาทางออกมาจากเจ้าด่านโอ Retro Doors ได้นะคะทุกคนต้องบอกเลยว่าด่านนี้นะเป็นด่านที่ฮารุโหดมากๆนะเพราะว่ามันมีตัวที่แบบเป็นตัวเหมือนมังกรบวกหมาในบวกโลบอก
เอ อ
โหแปลงร่างอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยแล้วดู
บวกโลบอก
ศพของพี่โม่
ศพใครอ่ะ
ตกชาโม่
ดิ
<laughs>
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อพลิกล็อก
ล็อกพี่ของฉันเอง
บอกพลิกไง
เฮ้ย
ก็ถ้าใครชอบเกมนี้นะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราด้วยนะที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนถ้าพี่กิตอยากจะเห็นหน้ามันอย่างชัดเจนแล้วก็นายต้องขึ้นไปด้านบนพวกมันอยู่กันเพียบเลย
หรือว่าตะกิดชนะแล้วก็เลยไม่เห็น
ผมไม่เห็นผมไม่เห็นตัวเลยผมไม่เห็นตัวอะไรเลย
ใช่อาจจะไม่เห็นก็ได้
นี่ไง
นี่ไงอยู่ข้างหลังนายอะ
เอ้า เอ้า
มันโดดลงมาแล้วมันโดด
เอ้า
มันโดดลงมาเรื่อยๆเลย
ลงมาแล้ว
ปิดประตูนี่แน่
นั่นไงนั่นไงนั่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ข้างหลัง
ข้างหน้าตะกิดนั่นน่ะโอ้
ผมไม่โดนอะไรนะ
นั่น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 มัน summon มาเรื่อยๆเลยพี่กิตเยอะมากดูดูดู
เฮ้ยเอ้า
โอ้โว้โว้
อ๋อเหมือนพี่กิตมีบาเรียเพราะพี่กิตชนะแล้วมันเข้าใกล้พี่กิตไม่ได้เลย
ว้าว
ใช่
ว้าว
โคตรเท่อะ
งั้นงั้นตะกิดเดินตะกิดเดินเหยียบได้ไหมไอ้แดงๆอ่ะ
โดน
โดนเหรอ
bye bye
บายบาย
บ๊ายบ
บ้า
อยากเป็นผู้ชนะบ้างจังเลยนะฉันจะได้ไม่โดนในพวกนี้มันใครมืออ่ะบ้า
าย
เย่
นายไปเล่นใหม่ดิคนเดียวนะ
อ๋อไม่เอาจ้ะ